มาทางซ้ายนะครับผมขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บนี่ไงเจอแล้วไอเชี่ยทำไมมันชิลจังวะ artifact ถ้ำพิษโอ้โห เข้ามาไม่ถึงหนึ่งนาทีอะไรกันครับเนี่ยโคตรจะ easy The one in the push lean and the bins and with the the be the bench in and the no one boy boy the slow สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ผมอีกเช่นเคยนะใน part ที่ สิบเอ็ด แล้ว ซึ่งเห็นที่ผมมาฤดูหนาวนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะ ผมมาตามหาเจ้าแมมมอสนะครับเพราะผมมี plan ที่จะ renovate บ้าน renovate ใจครั้งใหญ่นะครับผมบ้านที่เราอยู่นี่มันชักจะแคบเกินไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไรตีมันอยู่วะน่ะ หมาป่าหมาป่า เลเวลที่ผมเล็งๆไว้นะประมาณ ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ นะครับผมเลเวลที่เล็งไว้นะ สูงทุกรอบ เอาเฮ้ย ไม่ได้เนี่ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นมันก่อนเราต้องเล่นมันก่อนนะผมมาสิมัวแต่หอน มัวแต่หอนระวังจะได้ลงไปนอนเฝ้าหลุมศพเยสเท่ทำไมมันตึงจังวะ ดูซิว่าจะมีเลเวลที่ถูกใจแล้วหรือเปล่าแต่แน่นอนครับเวลาที่จะหานี่มันมันไม่ค่อยอยากจะเจอหรอกนะ <laughs> ว้าว ไปเลยคิรัวคุงว้าวโอ้โหพากเสียงนี่หน่อมแนมมากว้าวสวัสดีทีเล็กคุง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 เหรอ ทีเล็กนี่มันใจเด็ดเดี่ยวมากเลยนะมันไม่เหมือนกับสไปโนกับกีก้านะ คือแม้ว่าจะโดนยิงแล้วเลือดเหลือน้อยเท่าขี้นะครับผมแต่ก็ยังวิ่งใส่เราอย่างกับว่าอารมณ์แบบเอ้ยกูจะแดกมึงให้ได้ต่อให้ตัวกูจะต้องตายก็เถอะ แต่มันก็ธรรมดาครับปิ้งปองสีสวยมากเลยเลเวลแค่ห้าเองอุ้ยไอตัวนี้สวยตัวนี้สวยสีสวย เลเวลสิบห้าโอ้ยหนอมแหนมแท้ แมมมอสทั่วทั้ง map นี้มันจะมาเลเวลตอกต่อยไม่ได้นะครับ มันต้องแบบ เป็นแมมมอสช้างลีกันเหมือนในโทริโกะเออ แฟบ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เอ่ยเลเวลหกสิบห้าเฮ้ยตัวนี้ดีนะ ตัวนี้ดีตัวนี้ดีแต่ว่าไม่ชอบสีอะ เรื่องมากอีกแล้วกู ไม่ชอบก็ไปย้อมทีหลังใช่ครับแต่ว่ากว่าจะได้ย้อม <laughs> กว่าจะได้ผงย้อมนี่เฮ้ยเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะไปลงถ้ำพิษนะไม่ท้ายคลิปก็นี่แหละหลังจากที่จับแมมมอสจับอะไรเสร็จนี่แหละ แล้วก็ค่อยจะไป renovate บ้านท้ายคลิปแล้วกันเนาะคุณผู้ชม เออผมจะไปหาผงมาย้อมสีสัตว์ด้วยไง มาดิ มาดิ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  เยอะแค่ไหนก็บวัน <coughs> มา มาดิ <coughs> เฮ้ย เว้ย ไททันนี่หว่า ว้าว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 สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม <laughs> อย่าเลยดีกว่า เฮียมันสะบัดขนขาใส่กูนิดหน่อยดิกูก็ตายแล้วมั้งเนี่ย แมมมอสอยู่ไหนแมมมอสอยู่ไหนอย่าบอกนะว่าผมต้องจับสีเขียวจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยจะชอบเลยนะถึงแม้ว่าสีโชคดีของผมจะเป็นสีเขียวก็เถอะ สีวันเกิดผมไง ตามฮวงจงฮวงจุ้ยอ่ะ จริงๆนอกจากเป็นยูทูบเบอร์แล้วผมรับดูดวงด้วยนะคุณผู้ชมสนใจไหม <laughs> ขี่เดาอีกแล้วขี่เดาอีกแล้วโอ้ยหาตัวเด็กน้อย ฟึบฟึบฟึบ เลเวลเท่าไหร่เอ่ยอันนี้อาเจนเกกาวะ อาเจนเกกาวะเฮ้ย นี่อันนี้ผมย้อมเป็นสีเหลืองนะผมสุ่มได้ สุ่มสีได้โว้เวลร้อยสามสิบเลยว่ะแม่เจ้าเยอะไปไหนก่อน มึงมันเยอะเกินไปอ่ะมันเกินความจำมันเกินความจำเป็นทีเล็ก ทีเล็ก <laughs> ทีเล็กมัวแต่คำรามนะตายเลยอุ้ยแล้วไททันเขาจะเดินไปไหนวะน่ะ ลุงไททัน มาแต่ไหนฮัลโหลขอยิงทักทายหน่อยละกันอ้าว โหไททันโคตรกระจอกเลยแม่งวิ่งหนีกูละ อะไรกันครับเนี่ยไททันมันกลัวเราเหรอครับ ไททันมันกลัวเราขนาดนั้นเลยเหรอครับไททันบอกมึงกูจำหน้ามึงไว้แล้วนะไอ้ห่าเดี๋ยวกูไปกระทืบบ้านมึงแน่ ให้ตายเหอะ จริงๆเราสามารถทำนอกจากจะเป็นยาสลบธรรมดานี่เราทำเป็นลูกดอกยาสลบก็ได้นะ
Okay.
เพราะว่าปืนเราแรงไง อุ้ยอันนี้เบลอัพละเลือดไปเลยอ้าวแล้วที่สำคัญกูกูกูลืมบอกไปได้ไงเนี่ยอันนี้คือผมได้เอาหมวกบลูปินนะก็คือเป็นชุดเกราะจากถ้ำเมกาโลซอรัสที่สุ่มได้อะเนี่ยเนี่ยไอผมใส่โต๊ะไปละโต๊ะค้าไปละเออประมาณสามร้อยมาใส่ให้น้องนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากนี่นี่นี่เลเวลนี้โอ้โหสีสวยด้วย ทำไมต้องมีสีเขียวปนมาด้วยวะ แต่แต่รวมๆก็ดีเออตัวผู้ตัวเมียวะตัวผู้เออดีแหละตัวผู้ค่อยตั้งชื่อง่าย ได้เวลาครับ ไม่ต้องเสียเวลาถึงจะเสียเวลานิดหน่อยจากการหาก็เถอะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล็งศูนย์ยากอีกละ อืมอืม มาดิมาดิ มาดิ เฮ้ยอุ้ยน่ากลัวจัง ขออนุญาตถอยอุ้ยสองตัวนี้ก็มีดิเวลเท่าไหร่เวลยี่สิบเวลยี่สิบเวลร้อยสี่สิบห้าแม่เจ้าสีเขียวทำไมมีตัวเวลเยอะๆจังวะ ขออนุญาตล่อมันลงมาก่อนนะครับถ้าเกิดเราไปยิงใกล้มันนี่เดี๋ยวเพื่อนมันจะตามมาช่วยนะ เออ อ่ะอันนี้ก็ตามมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ เอาเฮ้ยมึงลืมไปแล้วเหรอว่ากูพยายามยิงให้สลบอยู่ สนใจกูเออเรียบร้อยเรียบร้อยเออเดี๋ยวทำไมมัน easy จังวะ แล้วนั่นแมมมอสกำลังตีตัวอะไรกันอยู่ครับ เอาตีกูนี่วะ อย่าตีมันถือถึงมูมึงเวลมันถือหน่อยไปกว่านี้อีกซุ้มปอบนี่เมียเฮ้ย อืมอืมไว้อะไรไว้อะไรเฮ้ย อืมมาดิมาดิมึงคิดว่าเป็นแมมมอสแล้วมึงจะ อืมเอาดิเอาเลย มาดิฮัลโหลโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวมากเลยอ่ะ มึงรู้จัก dire wolf ป่ะ dire wolf อ่ะมันคือเจ้าแห่งหิมะเลยเว้ยแมมมอสมันก็ไม่ติดอันดับหนึ่งในสิบที่เก่งด้วยซ้ำอ้าว อ๋อ นี่ไง นี่ไงหามเงย ตัวแม่ง <laughs> ลายไปกับแร่นะ คือมันพรางไปกับแร่ มันเลยดูยากนิดหน่อย โอเค สำหรับเจ้าแมมมอสแมมใจตัวนี้นะครับผม อ๋อ มันตีนี้ มันตีเซเบอร์ทูธกูก็ตกใจนึกว่ามันตีกัน สำหรับเจ้าแมมมอสตัวนี้นะครับผม มันจะกินเบอร์รี่นะ ส่วนอาหารที่มันชอบนี่มันจะกินเป็น kibble ของเจ้า raptor อ่ะ ถ้าเกิดใครงงว่า kibble ทำยังไงนี่ก็คือคุณผู้ชมเห็นหม้อทำอาหารนี้ไหมที่สามารถ craft ได้ตอนเลเวลแปดเนี่ยโอเค เราก็นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรให้เลยแล้วกันนะ มุมนี้นะ kibble เจ้า raptor โดยเราจะดูว่าตัวอะไรสามารถชอบกินอะไรนะครับ แนะนำให้ไปดูในแอป Dodo Deck เท่านั้นนะ จริงๆ หรือไม่ก็จำเอาอาเจนมึงมีปัญหาอะไรวะอืมอืมมึงเฮ้ยมานี่มานี่ขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อย มึงมานี่มึงมานี่ อาเจนี่คือก็อยากที่จะรีบขี่ได้แล้วนะ มันแบกของได้เยอะกว่าไง เฮ้ยข้างล่างนั้นตัวอะไรโอเคเดี๋ยวเราใส่ยาคูณสิบไปเลยแล้วกัน แต่ว่าเบอร์รี่น้อยมากเลยอะเดี๋ยวมันไม่พอแล้วมันจะขาดตอนนะไม่ได้อะผมขออนุญาตเก็บเบอร์รี่แถวนี้สักแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เย้แล้วในที่สุดนะครับผมเราก็สามารถจับ ช้างธรรมดาได้แล้ว อะไรอะพี่ช้างธรรมดาอ๋อ แมมมอสไงทำเป็นแมมไม่มีมอสก็จะเป็นช้างธรรมดาเฮ้ย มุกเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเคคุณผู้ชมครับเราก็จับแมมมอสได้แล้วนะอันนี้ก็ request นกมาเตรียมที่จะกลับบ้าน <laughs> โอเคไปเดี๋ยวขอเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพาน้องๆไปลงถ้ำพิษก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปสร้างบ้านแล้วก็ renovate บ้านครั้งใหญ่ซึ่ง ช่วงท้ายคลิปอ่ะมันจะเป็นการสร้างบ้านกับ renovate บ้านหมดเลยนะเว้ยเออคลิปนี้อาจจะไม่ได้มาพูดมาพากไม่ได้อะไรยาวนะครับผมแต่กูพูดแบบนี้ทีไรคลิปมันยาวตลอดน้องๆจริงๆโอเค อธิบายความสามารถกันนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดเลื่อนลงทางซ้ายอย่างนี้นะครับผมจะเป็นการฟาร์มเบอร์รี่นะแบบกระทืบนะแต่จริงๆจะกดตีธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าเกิดเลื่อนขึ้นบนนี่เราจำเป็นที่จะต้องลงน้ำก่อนนะแล้วสามารถทำให้เจ้าแมมมอสน้อยไม่น้อยแมมมอส พี่ใหญ่ของเรานี่สามารถที่ จะอืมโดนกู สามารถที่จะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามี ที เร็ก ไม่ได้การครับผม เป้าหมายอยู่ที่สิบสองนาฬิกา ขี่หัวช้างเพื่อหวังผลไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเอาดิมึงคำรามมาดิมึงพลาดละ มึงพลาดแล้ว <laughs> กูยิงเชี่ยอะไรของกูวะเนี่ยอืมอืมอืมอีกดอกเดียวตายบอกแค่นี้แหละมีอะไรจะสั่งเสียไหมทีเล็กอุ้ยไม่ตายวะแมมมอสกูยิงให้แล้วกูยิงให้แล้วสู้มันเพื่อนสู้มันมึงมาสิมึงมาสิกูมันระดับช้างของพระเจ้าหงสาเลยนะเว้ยก้านกล้วยนี่ของหงสาหรือของอะไรเลยวะเอองั้นเป็นตาแดงกันเออกูเป็นตาแดงนะเว้ย ไอ้นี่เดี๋ยวขอใส่ขออัพเป็นในส่วนของ stamina นะแล้วก็ที่เก็บของโอเคนี่เดี๋ยวพ่นน้ำเลื่อนขึ้นบน เลื่อนขึ้นฉีดนี่เป็นไงล่ะโคตรสวยถามว่ามี damage กับทำอะไรได้ไหมบอกได้เลยว่าทำหาอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากทำให้สัตว์กระเด็นออกไปเฉยๆ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถ้ำพิษก่อนเลยแล้วกันเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไป เราเข้าสู่ป่าเรดวูดกันอีกครั้งแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของถ้ำพิษนะครับอ่าเดี๋ยวผมบินลงไปแวบๆให้ดูอ่าอันนี้นะก่อนอื่นเลยสิ่งที่ผมเตรียมมาก็คือผมจะลงถ้ำพร้อมกับคิรัวนะตอนนี้กำลัง request อยู่สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือหน้ากากกัน แก๊สพิษนะเออหน้ากากกันแก๊สพิษนะครับคือสิ่งที่ควรมีอย่างต่อมา หรือจะซื้อเป็นในส่วนของนี่นะแล้วก็เป็นเนี่ยก็คือกันร้อนกันหนาวกันพิษกันแม่งทุกอย่างอ่ะเออยี่สิบ amber แต่ว่าถ้าเกิดได้เข้าไปแล้วแล้วได้วางเตียงนี่ก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่คุ้มมากนะอันนี้ผมเอาหนังเอา ไฟเบอร์มาพอจะทำเนี่ย <laughs> ไม่เอามาด้วยเจริญ เดี๋ยวผมรอคิรัวสักครู่นะครับผมโอเคไปสำหรับถ้ำนี้ต้องบอกเลยว่าของ drop ดีมากเลยนะแนะนำให้คุณผู้ชมมาลงเลยโอเคเนาะ ไป โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหน้ากากกันแก๊สนะอาจจะดูลำบากลำบากหน่อยนะโอเค ภาพมันจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมต้องขออภัยจริงๆไป อันนี้เดี๋ยวจะ กดไทที่ save ด้วยนะเออกดทีที่ save ด้วยไปทีสองทีแหละกดไม่เยอะนะครับพอให้มันวิ่งผ่านไปได้นะสำหรับเส้นทางคือบอกตรงว่าถ้ำพิษนี่ผมก็ไม่ค่อยเซียนเหมือนกันนะก็คือเอาเป็นว่าเราวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมวิ่งตรงไปก่อนแล้วก็เห็นมุมนะก็ค่อยทำการเลี้ยวขวาโอเคอันนี้คือผมตรงมาปกติเลยเนาะ ไปครับไปครับโอเคเห็นน้ำวิ่งไปทางขวาครับ นี่นะ วิ่งมาทางนี้เลยเห็นตรงนี้เราก็วิ่งมานี่ครับผมวิ่งมาทางขวาต่อนะแล้วก็มุดเข้ามานี่ครับรูเล็กๆนะนี่รูเล็กๆตรงนี้ โอเคหลังจากนั้นก็โอเคมันมีแค่ทางตรงอะ <laughs> ตรงมานะครับผมนี่นะพอถึงแยก สีแดงนี้ให้เรามาทางซ้ายนะครับผมโอเคเนาะ ใช่ป่าวะไอ้เหี้ยอ้าวไปเก็บโดน ไอ้โน้ตไททันด้วย โอเคมาทางซ้ายนะครับผมขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บนี่ไงเจอแล้วไอ้เชี่ยทำไมมันชิลจังวะ artifact ถ้ำพิษโอ้โห เข้ามาไม่ถึงหนึ่งนาทีอะไรกันครับเนี่ยโคตรจะ easy oh my god น้องๆครับ มาครับ มาเอาเถอะ artifact ถ้ำพิษผมเคยบอกว่ามันยากมันนั่นนี่นะแต่จริงๆไม่เลยเว้ย แล้วเส้นทางก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด เราวิ่งขวามาตลอดนะครับพอเห็นแอ่งที่เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะก็คือเลือกที่จะมาทางซ้ายเลยนะโอเคไหมตะกี้กูมาจากทางไหนวะเนี่ยชิบหายละ ผมมาจากทางไหนวะตะกี้ เอา my god น่าจะทางนี้แหละ เพราะว่าวิ่งมาแล้วก็ซ้ายขึ้นไปนู่นใช่ไหมล่ะ เออ ทางนี้แหละมั้ง ใช่ไหมวะ ไอ้เหี้ย อ้าว ใช่แหละ หวังว่าจะใช่ <laughs> ก็คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ นี่ไง ถ้าเป็นน้ำก็ถูกต้องแล้ว พึบพึบพึบอุ๊ย ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย อุ๊ย ตรงนี้ไปไม่ได้ ไม่ใช่ละ ถ้าไปไม่ได้นี่คือไม่ใช่ละ <laughs> เห็นว่าเอ้ย สำหรับถ้ำนี้ก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าของค่อนข้างที่จะดีนะอุ้ยแต่ง่ายมากอะขาเข้าง่ายนะครับ แต่ขาออกไม่รู้ว่าจะออกถูกหรือเปล่าว่าอุ้ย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 อะไรกันครับนี่ อะไรกันครับนี่ พี่ขอตัวไปก่อนนะ โอเค มุดออกไป มุดออกไป ถ้าเจอทางมุดนี่ใช่ละ โอเค ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เฮ้ย เหมือนกูวิ่งวนเลยว่ะ ชิบหาย ใช่ไหมวะเนี่ย กูเจอทางนี้อีกแล้ว โอ้ my god น่าจะมาทางนี้แหละ แล้วตะกี้เราวิ่งมาทางไหนวะ นี่เราวิ่งมาทางนี้ เออ ทางนี้แหละ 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 ทางนี้มันไปไม่ได้นี่หว่า ชิบหายละ เรามาจากทางไหนวะคุณผู้ชม ข้างบนนี้แหละ ผมว่ายังไงก็ข้างบนนี้ <laughs> ไอ้บ้า กูกำลังจะหลงถ้ำพิษ เฮ้ย เริ่ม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 ปวดหัวละ จริงนะ จริงนะ ตอนนี้เริ่มจะปวดหัวแล้วครับ ทำไมทางเข้ามันช่าง easy แต่ทำไมทางออกคุณพี่ถึงจำไม่ได้ นี่กูหลงมาทางนี้ใช่ปะ แล้วทีนี้ผมก็บอกให้คุณผู้ชมตรงมาเลย ถ้าตรงมาเลยมันก็ต้องตรงมาจากตรงนี้ดิ ใช่ปะหรือว่ามาจากทางนู้นวะตะกี้เราตรงแล้วเราหลงงั้นผมขอไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดนั่นกูก็ต้องกลับทางเดิม อย่าตีกูไอ้แมงมุมเชี่ย หลบได้ไหมอุ้ยขี้รัวสั่งสอนมาหน่อยลูก ถ้ามันจะเล่นก็เล่นกับมันหน่อยดิ โอเค เราตรงไปเลยตะกี้ผมเลือกที่ไปทางซ้ายนะ นี่นี่เออตรงถูกแล้ว กูจะซ้ายทำไมขากลับกูตรงตลอดก็จบแล้วนี่ว่ะเออไอ้บ้า อ้าว เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเออต้องซ้ายต้องซ้ายตะกี้เราตรง เออเพราะว่าเรามาขวาเราก็ต้องซ้ายนะครับ เอางี้คุณผู้ชมตอนเรามาใช่ไหมถ้าเกิดมันจะเป็นขวาขวาซ้ายอ่ะขากลับมันจะเป็นขวาซ้ายซ้ายเข้าใจปะให้เราจำอย่างนี้ อุ๊ยชิบหายหน้ากากแก๊สพิษพัง และที่สำคัญก็คือ กูหาทางออกไม่เจอ คือไม่รู้ว่าเมาอะไรนะ จริงๆ <laughs> แต่ว่ามันก็ได้ artifact มาแล้วแหละ อืมเอ้ยหน้ากากแก๊สพิษยังไม่พัง แต่ว่าเอ้ยอะไรพังวะ อ๋อคบเพลิงพัง ไม่ดิ ผมต้องไม่ยอมแพ้ดิวะ ไอ้เชี่ย แม่งจะมายอมแพ้กับแค่นี้ อื้อหือ ไม่ได้อะตะกี้เรามาซ้าย ถ้ามาซ้ายก็แสดงว่าเราต้องกลับขวา ขวา โอเค ตรงไป ถ้าเกิดเรามาทางขวา โอเค เราก็ต้องไปทางซ้าย ใช่ปะ ตรงขึ้นนี่บอกว่า ตอนนี้คือดูจากแผนที่นะครับ ว่ามันจะใกล้ทางออกยังไงหรือยัง เกกาโว้ยพวกตัวไร้ประโยชน์ คือวิธีง่ายๆอีกวิธีนะครับ ดูจากแผนที่ครับผม ทางออกมันก็คงจะ เออ กูมาถูกแล้ว กูมาถูกแล้ว ถ้าอย่างนั้น เออ นี่แหละ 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 โอ้ย กูไปวนอยู่ตั้งนาน เราตรงตลอดนี่ใช่ปะแล้วเราค่อยขวา ถ้างั้นตอนออกเราก็แค่ตรงออกครับ โอ้ยสามสี่ห้า อี เอ็กซ์ พี หมื่นหนึ่งไอ้บ้า เฮ้ยทำเล่นไป อี เอ็กซ์ พี แม่งได้เยอะกว่า อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะกว่าถ้ำเยติอีกนะครับหมื่นหนึ่งผมจำได้ โอ้ my god ฮึบโอ้เชี่ยไอไอมันอาจจะอัพไม่เท่าถ้ำเยติไง ตอนนั้นเราเลเวลยังไม่เยอะไงหมื่นหนึ่งเลยวะมาลงกันได้นะครับน้องๆ คือต้องบอกว่าเส้นทางนี้มันไม่ไกลเลย แต่ว่าผมไปเอ๋อไง มาหาฟูเราจะมาสุ่ม artifact กันนะครับฟูกดไปเลย artifact ถ้ำพีชหวังว่าฉันคงจะได้ผง amber นะ ซึ่งจะได้มา ยี่สิบห้า เลยนะคุณผู้ชมถ้าแม่งได้อะปึ๊บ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 ดาบ เอามาทำไม เอามาทำไม damage เท่าไหร่ damage สี่ร้อย damage สี่ร้อยกูกดรีใหม่ โอเคได้แล้วผง amber เย้ได้มา ยี่สิบห้า จริงด้วย ไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากลับบ้านไป renovate บ้านกันดีกว่า คือหลังจากช่วงนี้ไปผมจะใส่เป็นเพลงเบาๆ แล้วก็ทำการสร้างเป็นคลิปยาวเลยนะ โอเคครับคุณผู้ชมถ้ายังไงเดี๋ยวบอกลากันไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะเป็น intro เพลงแล้วก็สร้างบ้านชิวๆนะครับผม โอเคไป ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วมาติดตามกันใหม่ใน part หน้า บ๊ายบาย